อุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน 1669 พบเห็นอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บ พบเห็นคนหมดสติ พบเห็นคนจมน้ำหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ตั้งสติ เพราะคุณสามารถช่วยชีวิตผู้อื่น หรือช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ เริ่มด้วย รีบโทรหา 1669 หลังจากสามารถติดต่อกับทาง 1669 ได้แล้ว เพื่อความรวดเร็วในการดำเนินการ ผู้แจ้งเหตุจำเป็นที่จะต้องบอกข้อมูลพื้นฐานกับเจ้าหน้าที่ดังนี้ ระบุพิกัดสถานที่ให้ชัดเจน โดยบอกจุดสังเกตบริเวณโดยรอบให้ละเอียด เช่น ชื่อซอย หลักกิโลเมตร อาคาร ร้านค้า สถานที่ที่เห็นเด่นชัดในบริเวณนั้น บอกชื่อผู้แจ้งและหมายเลขติดต่อกลับ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ไปถึง ให้ประเมินอาการของผู้ป่วย หรือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น ให้เจ้าหน้าที่ทราบ บอกระดับความรู้สึกตัว แจ้งรายละเอียดผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ เพศ อายุ จำนวนผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ รวมถึงความเสี่ยงต่างๆในพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประเมินในการนำอุปกรณ์ออกไปช่วยเหลือผู้ป่วย หรือผู้ประสบเหตุ ในขณะที่รถพยาบาลออกไปรับผู้ป่วย เจ้าหน้าที่จะคอยให้คำแนะนำวิธีปฏิบัติ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และในระหว่างที่รอรถพยาบาลนั้น ต้องสังเกตให้ดี หากผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บไม่หายใจ ให้ช่วยเหลือด้วยการทำ CPR ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ถ้ามีเครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ ให้นำมาใช้เพื่อช่วยชีวิต จนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุ และนำผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล พบเหตุด่วนบาดเจ็บ ป่วย ฉุกเฉิน โทรสายด่วน 1669 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 1669 ไว้ติดโทรศัพท์มือถือ เพราะเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีโอกาสเกิดได้ตลอดเวลา ร่วมรณรงค์โดย สสส. คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภาและภาคีเครือข่าย